ครับผม
สวัสดีครับ
พันเอกนะไม่ใช่พันโทนะครับ
ครับ
พันโทนี่เคยชนะเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมเคยชนะคนนี้มาวันนี้ส่งตัวพี่มาชนะนี่คือเข้าไปชิงเลยนะโอ้โหเงินรางวัลเพียบเลยวันนี้
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสาม
มาเกินเมื่อไหร่ว่าเช้า
จุดแปดครับ
เรียบร้อย
ผ่านครับ
ซ้อมอยู่ที่
พีเคครับ
เหมือนเดิมกี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ได้ครับ
เราชกมวยตัวนี้สักกี่ครั้งได้
เกือบเจ็ดสิบครั้งครับ
เกินเจ็ดสิบนะสามไฟหลังเป็นไงผลงานเรา
ชนะรวดแล้ว
ชนะมากี่ไฟติดแล้วตอนนี้
สิบสามไปครับ
สิบสามไฟแล้วเหรอโอ้โหเรทมันถึงไปเป็นต่อเพราะอะไรเอ้าเราฝีมือ
ครับ
ซ้ายด้วยขวา
ขวา
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดครับ
คุมไหมรอบนี้
ผม
กี่โลได้
สามโล
อ่ะคนจากจังหวัด
บึงกาฬครับ
บึงกาฬนะอ่ะบอกแฟนคลับเชียร์ในคู่แรกวันนี้
ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอให้โชคดีครับอ่า
สวัสดีครับสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชาครับ
วันนี้เจอกับพันเอกนะ
ครับ
เฮ้ยเราเคยชนะพันโทมาดิ
แพ้แพ้มา
เอาแพ้พันโทวันนี้มาเจอพันเอกนะ
ครับ
อันนี้เป็นมวยรอบป่ะ
ครับ
ชนะนี่เข้าชิงไหม
ใช่ครับ
อ๋อวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามครับ
เป็นเช้ามาเป็นไงบ้าง
อ่าขาดจุดสองครับ
ไปซ้อมอยู่ที่
ต่อเยี่ยมสวนครับ
กี่วันนะซ้อมมา
มันเดือนหนึ่งครับ
เรานี่ไงเข่าฝีมือเปิดเกมแล้วสไตล์ไง
เข่าครับ
ไอ้พันโทพันเอกนี่น่าจะฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่
ห้าสิบสองครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
ชกมารวม
หกสิบไฟต์ครับ
ๆหกสิบเจ็ดสิบน่าจะมีนะ
ครับ
สามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะ ชนะสองแพ้หนึ่งเหรอ
ครับ
อ่ะคุมกี่โลรอบนี้
นี่คุมประมาณสี่ห้ากิโลครับ
ก็พอดีของนักมวยนะเอาคนจากจังหวัด
ครับ พัทลุงครับ
พัทลุงเอาบอกแฟนคลับเชียร์ได้พัทลุงเอา
วันนี้ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับ
โอเค